เรามาปลูกผักในตะกร้ากันดีกว่านะคะ วันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่เป็นการเตรียมตะกร้าพลาสติก ที่เราจะปลูกผักลงในตะกร้าเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมก่อนนะคะ ทุกคนไม่ใช่ซื้อมาแล้วก็ตั้งเลยนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้ไปดูนะคะว่าทำยังไง ก่อนอื่นวันนี้มีรถมาขายตะกร้าในหมู่บ้านแอดก็เลยไปดูก็เลยได้ตะกร้าเนี่ยนะคะยี่สิบห้าบาทนะคะ ต่อใบซื้อมาอยู่ที่สิบใบด้วยกัน จากนั้นก็ไปหาเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็มีดินปลูกด้วยค่ะ ดินก็อยู่ที่หกถุงหนึ่งร้อยบาท ก็วันนี้ไปในตัวเมืองสุรินทร์เนาะ ก็เลยได้ซื้อมาหมดเลยค่ะ อันนี้ค่ะตะกร้าวันนี้ซื้อมาสิบใบนะ แต่เราจะทำการปลูกแค่สามใบเท่านั้นนะคะ ก็คือหนึ่งปลูกพริกค่ะ สองก็คือปลูกใบสะระแหน่ สามปลูกใบเลื่อยนั่นเองนะคะ ตอนนี้แอดก็ไปหาเก้าอี้มาแล้วค่ะ เออนะคะ แล้วก็เอาผ้าที่มันไม่ได้ใช้นะคะมาตัดค่ะ ก็หนึ่งชิ้นเนี่ยก็จะได้ตัดได้สองชิ้น นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเสื้อแม่นะคะ นี่ค่ะ ก็ตัดอยู่นะคะ อาจจะไม่เห็นเนาะ ก็ใช้กรรไกรค่ะ ทำไมจะต้องใช้ผ้าในการรองนะคะ เพราะว่าผ้าจะช่วยทำให้น้ำในตะกร้าเนี่ยมีการระบายได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ คือการปลูกพืชที่ไม่ต้องการน้ำนะคะ ก็จะต้องมีการระบายน้ำได้เนาะ ฉะนั้นเนี่ยใส่ลงไป <laughs> อยากจะโชว์แต่โชว์ไม่ได้นะคะ และก็ป้องกันดินที่เราใส่ลงในตะกร้าก็คือดินปลูกนั่นเองไม่ให้ไหลออกไปนะคะ ไม่งั้นคุณจะต้องเติมดินตลอดเวลาแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ แอดก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ การเลือกผ้าก็ควรเลือกผ้าที่คิดว่าน้ำมันจะระบายได้ด้วยนะ อย่างเช่นผ้ายางเนี่ยก็ไม่ควรเอามาใส่ค่ะ และที่สำคัญทำไมเอาผ้า เพราะว่ามันเบา การปลูกในกระถางหรือการปลูกในตะกร้าเนี่ย มันก็จะดีที่เราสามารถโยกย้ายได้ด้วยนะคะ ก็แอดก็กะว่าแบบว่าไว้เคลื่อนที่ได้ด้วย แล้ววัสดุที่จะเอามาใส่ในการเพาะปลูกเนี่ย ก็ควรที่จะเบาด้วย เพราะว่าจุดประสงค์หลักของการปลูกในตะกร้าหรือในกระถาง มันต้องเบาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือเสียดายนะคะ ก็คือผ้ากันเปื้อนนะคะ ก็เลยเอาไปใส่โชคดีค่ะ เห็นเงิน ยี่สิบ บาทเห็นไหมคะทุกคน นี่ เออ ความเสียดายก็มีประโยชน์เหมือนกัน อันนี้ก็เสียดายค่ะ โอ้ ชุดนี้นะคะ ก็ว่าโอ้ มัน มันเหมาะกับอากาศร้อนนะคะ เอา เอาไว้ก่อนนะคะ ก็เลยวันนี้ได้สามตะกร้าเท่านั้นนะคะ คิดดูค่ะ <laughs> ความเสียดายทำให้เราไม่เสร็จงานเลยนะคะ <laughs> ก็อันนี้นะคะ ผลงานก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะทุกคนก็พร้อมที่จะไปปลูกแล้วเนาะ ถ้าใครคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดติดตามช่องน้อยๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ได้นะคะว่าคุณทำแบบเหมือนกันไหม เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้ามาปลูกผักลงในตะกร้ากันเถอะค่ะ